สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 25 พฤษภาคม 2564 นะครับท่านผู้ฟังครับเจอกันบ่ายๆแบบนี้นะครับก็คงจะมีฝนตกกันในหลายพื้นที่กรุงเทพมหานครเองเนี่ยท่านผู้ฟังถ้าใครมีโอกาสลองมองดู ลักษณะอากาศรอบๆตัวท่านหมายถึงนอกอาคารนะครับจะเห็นว่ามันเริ่มมีลม แล้วก็แสงแดดเริ่มจะจางๆลงแล้วอาจจะมีฝนตกได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขับรถขับราระมัดระวังนิดหนึ่งฝนตกใหม่ๆเนี่ยมันจะค่อนข้างลื่นนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าเป็น ฟองอากาศบนผิวถนนนี่เป็นเรื่องต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยครับ เอาละครับวันนี้วันอังคารนะครับเดี๋ยวช่วงแรกของรายการก็จะเป็นช่วงเล่าข่าวเรื่องของการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการรักษาโควิด -19 เนี่ยถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะครับห้ามเรียกเก็บค่ารักษาจากผู้ป่วยหรือผู้ติดเชื้ออย่างเด็ดขาดนะครับมาตรการนี้ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับนายแพทย์ธเรศ กรัษนัยรวิวงค์นะครับอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าข่าวนะครับส่วนอีกช่วงนึงจะเป็นช่วงเล่าเรียงครับวันนี้เรื่องของการเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีความพิการเนี่ยสามารถที่จะยืมเครื่องมือ ICT ได้จะยืมจากใครอะไรอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณกนิกา ยามาเจริญนะครับผู้อำนวยการกลุ่มขับเคลื่อนสังคมดิจิทัลเพื่อความเท่าเทียมสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในช่วงเล่าเรียงนะครับส่วน วันนี้ครับรายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินตู้ ATM จากธนาคารออมสินนะครับจำนวน2รางวัลด้วยกันเพียงแค่ท่านผู้ฟัง ร่วมสนุกด้วยการส่ง SMS มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข 4221075 พิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งคำตอบมานะครับ 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการส่งจากคอมพิวเตอร์เพื่อ คัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้2ท่าน2รางวัลครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับทางรายการต้องขอเปลี่ยนแปลงกติกาโดยจะใช้ ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านนะครับเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับทำให้การจัดหาของที่ระลึกมีความลำบากอยู่ในระดับหนึ่งมีข้อจำกัดในระดับหนึ่งนะครับต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วย มาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินครับได้ เปิด สินเชื่อ SME มีที่มีเงินรอบใหม่นะครับเพื่อให้ความช่วยเหลือกับธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 สามารถลงทะเบียนยื่นขอสินเชื่อได้ทางเว็บไซต์นะครับ www.gsb.go.th gsb.or.th ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่30มิถุนายน2564นะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับได้ให้ความดูแลธุรกิจท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับด้วยการเปิดสินเชื่อ ในโครงการ SME มีที่มีเงินนะครับซึ่งท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะลงทะเบียนขอสินเชื่อได้ทางเว็บไซต์ www.gsb GSB ก็ Government Saving Bank นะครับ gsb.or.th ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่30มิถุนายน2564นะครับนี่เป็นข้อมูลครับ ส่วนคำถามนะครับเราถามว่าสินเชื่อ SME มีที่มีเงินรอบใหม่นะครับซึ่งธนาคารออมสินได้เปิดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อให้ความช่วยเหลือกับธุรกิจท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เนี่ยนะครับ สามารถที่จะยื่นลงทะเบียนเพื่อขอสินเชื่อผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารคือเว็บไซต์อะไรนะครับคือเว็บไซต์อะไรส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้ามาที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 24 พฤษภาคมนะครับเป็น ผู้โชคดีจากจังหวัดเชียงใหม่คุณวสุพรชาววัฒนานะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์นะครับธนาคารออมสินเปิดให้ลงทะเบียนขอสินเชื่อในโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ SME มีที่มีเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 หรือจนกว่าวงเงินโครงการจะหมดนะครับซึ่งสินเชื่อ SME มีที่มีเงินจะเป็นสินเชื่อเพื่อเสริมสภาพคล่องทางธุรกิจให้กับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวนะครับโดยจะมีการผ่อนปลนหลักเกณฑ์การให้สินเชื่อโดยให้สินเชื่อทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลก็ได้สามารถที่จะใช้ที่ดินเปล่าหรือว่าที่ดินพร้อมกับสิ่งปลูกสร้างเป็นหลักประกัน การยื่นขอสินเชื่อนะครับรวมถึงสามารถไถ่ถอนที่ดินซึ่งทำสัญญาขายฝากกับเอกชน วันที่ 1 มกราคมจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 นะครับในวงเงินสินเชื่อไม่เกิน70% ต่อรายนะครับของราคาประเมินที่ดินราชการระยะเวลาการผ่อนชำระนาน 3 ปีครับอัตราดอกเบี้ยต่ำนะครับโดยปีที่ 1 คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.10 ต่อปีปีที่ 2 คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.99 ต่อปีและปีที่ 3 คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 5.99 ต่อปีกรณีที่เป็นบุคคลธรรมดานะครับจะให้สินเชื่อไม่เกิน10ล้านบาทส่วนนิติบุคคลให้สินเชื่อไม่เกิน50ล้านบาทนะครับ เอาละครับในช่วงนี้ครับช่วงเล่าข่าวเราไปพูดคุยกับนายแพทย์ธเรศ กรัษนัยรวิวงศ์นะครับอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขเรื่องของ การค่ารักษาพยาบาลโควิด -19 ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนและเกิดมีผู้ป่วยขึ้นมานี่ต้องห้ามเรียกเก็บค่ารักษานะครับตอนนี้คุณหมออยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
กับที่มาที่ไปเรื่องนี้นี่เป็นยังไงครับหมอครับรบกวนเล่าให้ฟังนิดนึงครับคุณหมอฮะ
ครับก็เรื่องนี้เกิดขึ้นจาก ทาง รัฐบาลนะครับ ก็ได้เล็งเห็นว่าเรื่องของโรคโควิดเนี่ย เป็นโรคที่ เป็นเรื่องฉุกเฉินนะครับ เป็นเรื่องที่ ประชาชนควรได้รับการรักษาอย่างทันทีทันใด แล้วก็จากทุกภาคส่วนนะครับ
ครับ
ทั้งโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลมูลนิธิอะไรต่างๆนะครับควรจะมาช่วยกัน ก็เลยตอนนั้นได้กำหนดให้โรค โควิด -19 นี่เป็นโรคฉุกเฉินนะครับ
ครับ
คล้ายๆกับเรื่องของอุบัติเหตุฉุกเฉินจำได้ไหมครับที่เราเคยออกเรื่องของ UCEP ครับ
จำได้ ครับ
เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็ออกมาเป็นว่าเป็นประกาศโรคฉุกเฉินนะครับตามพรบโรคติดต่อนะครับ แล้วพอมาประกาศปั๊บก็ ตามพรบสถานพยาบาลเนี่ยก็ได้ประกาศว่า พูดแบบง่ายๆก็คือว่าให้ทุกภาคส่วนมาทำการดูแลรักษาถือเป็นภาวะฉุกเฉินอันหนึ่งไม่เลือก ไม่ต้องเก็บค่าใช้จ่าย แล้วก็มีว่าให้ค่าใช้จ่ายนี้ให้เรียกเก็บจากสปสช.นะครับตามอัตราที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพเสนอ และได้รับความเห็นชอบจากครม.ครับครับ
ครับ
อันนั้นเป็นหลักใหญ่ครับครับ
ครับ ครับแล้วที่ผ่านมาเป็นยังไงไหมครับมีการร้องเรียนมีอะไรเกิดขึ้นไหมครับคุณหมอ
ก็ผมเข้าเนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่นะครับเนาะ
มันแรกๆใหม่ๆใช่ใช่
ก็ แต่ ก็มีประเด็นการร้องเรียนเหมือนกันนะครับแต่ก็เรียนว่า
เข้าใจผิด
จากการที่เราติดตามนะครับ พบว่า ประชาชนเนี่ยครับได้รับการบริการ ถ้าเราดูข้อมูลนะครับโดยเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยครับ
ครับ
ประมาณ2 ใน 3นะครับ ของคนไข้เนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลเอกชนนะครับสถานพยาบาลเอกชน
ครับ
แสดงว่ากลไกที่เราทำเนี่ยทำให้เขามาช่วยดูแลประชาชนได้ดีนะครับ แต่ว่าเนื่องจากเป็นเรื่องใหม่ผมคิดว่า ก็มีประเด็นเรื่องการร้องเรียนเรื่องค่าใช้จ่าย กันอยู่เหมือนกันนะครับครับ ครับ
ครับ คือเหมือนกับยังอาจจะยังสื่อยังไม่ชัดเจนไหมครับคุณหมอเป็นไปได้ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่
ก็เลยสับสนบางคนประกันชีวิตบ้างอะไรบ้าง
ก็เราก็พยายามทำความเข้าใจ อะไรครับ
ครับคือบางคนอาจจะมีประกันอยู่แล้วก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเข้าเปิดประกันได้หรือเปล่าเพราะมันเป็นโรคใหม่อย่างที่คุณหมอบอกเมื่อสักครู่นี้อาจจะต้องมีการออกกฎออกกติกาอะไรมารองรับหรือไม่อย่างไรช่วงแรกๆก็เลยสับสนไหมครับคุณหมอเป็นไปได้ไหมฮะ
เป็นไปได้ครับเพราะจริงๆก็มีการออกกฎกติกาไปแล้วแต่ว่าเนื่องจากพอเป็น
ครับ
ผมเข้าใจว่าก็อาจจะมีบางส่วนที่ยังไม่เข้าใจหรือบางส่วนก็
ครับ
คลาดเคลื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นหลักใหญ่เนี่ยก็คือว่า
ครับ
หนึ่งโดยรวมเนี่ยที่เป็นประชาชนคนไทยนะครับนะ
ครับ
หรือคนต่างด้าวที่มีสิทธิประกันสังคมของคนไทยก็ตามนะครับ ก็จะได้รับการคุ้มครองกรณีที่ไปรักษาโรงพยาบาลเอกชนนะครับ
ครับ
สถานพยาบาลเอกชนเนี่ยสามารถเบิกได้ ยกเว้นแต่ว่าหากเขามีสิทธิประกันสุขภาพส่วนบุคคลหรือประกันวินาศภัยบุคคลนะครับ
ครับ
ที่เป็นเรื่องของการค่ารักษาพยาบาลก็ให้เก็บจากส่วนนั้นก่อนนะครับ และที่เหลือเก็บจากสปสช.อันนี้เป็นหลักใหญ่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ในแต่ละรายการก็จะมี เป็นรายการเลยว่ารายการนี้ รัฐบาลสนับสนุนเท่าไหร่เช่นค่าห้องเท่าไหร่ค่ายาเท่าไหร่ค่าห้องความดันลบเท่าไหร่ค่า ICU เท่าไหร่
ครับ
มีเป็นรายการชัดเจนเลยนะครับมีตั้ง เกือบ 4,000 รายการนะครับเพื่อรองรับโควิดเฉพาะครับครับ
ครับ
แล้วก็
ครับ ครับเชิญคุณหมอฮะเชิญต่อฮะเชิญต่อ
ก็ แล้วก็การ มันครอบคลุมตั้งแต่การตรวจแลบเลยนะครับ
ครับ
ตรวจแลบแล้วก็มาจนถึงถ้าพบ positive เรื่องการรักษาพยาบาลนะครับ
ครับ
หลังจากการแล้วก็ไปจนถึง ล่าสุดนี้เราออกไปถึงครอบคลุมถึงเรื่องการฉีดวัคซีนด้วยหากฉีดวัคซีนแล้ว
ฉีดวัคซีนด้วย
มีภาวะแทรกซ้อนจากภาวะการฉีดวัคซีนอันนี้ก็ให้ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งของ การรักษาฟรีในโควิดเหมือนกันครับครับ
ครับ
สำหรับโรงพยาบาลเอกชน
อ๋อครับเพราะฉะนั้น ฮะเริ่มต้นอย่างนี้ว่าถ้าเราผมสมมตินะครับซึ่งไม่อยากให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นคือถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยคุณหมอครับจะเป็นกลุ่มเสี่ยงวงที่1วงที่2วงที่3 4อะไรก็แล้วแต่เนี่ย และถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงปุ๊บท่านสามารถไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนได้ไหมครับคุณหมอครับ
ได้ครับได้ครับถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงได้เลยครับนะครับครับ
ได้ กลุ่มเสี่ยงนะฮะแต่อันนี้ต้องแยกให้ชัดเจนก่อนว่าคุณหมอว่าใครคือกลุ่มเสี่ยงใครไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงจะได้ไม่สับสนกันเนี่ยคุณหมอครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับครับ ก็ต้องเป็นกลุ่มเสี่ยงอย่างเช่นกลุ่มที่มีประวัติไปสัมผัสกับคนที่เป็นนะครับหรือไปในพื้นที่พิเศษบางพื้นที่ที่เราที่กำหนดว่าเป็นพื้นที่สีแดงอะไรทำนองนี้นะครับนะครับ
ครับ ครับ
ก็แล้วก็ตอนหลังเนี่ย เข้าใจว่าก็ค่อนข้างเปิดกว้างมากว่าถ้าคุณหมอดูเอ๊ะ อันนี้ใช่แน่นอนอะไรเข้าได้นะครับถึงแม้ว่าประวัติไม่ชัดเจนแต่ถ้าคุณหมอวินิจฉัยว่าใช่อันนี้ก็
อ๋อ ก็ได้
ได้ครับได้
อ๋อครับ
ก็ สามารถเบิกได้ครับครับ
ครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดท่านอยู่บ้านดีๆไม่ได้ไปออกไปไหนเลยแล้วก็ไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรทั้งสิ้นเลยอยู่ดีๆจะเดินไปตรวจนี่อันนี้คนละเงื่อนไขนะต้องเข้าใจเขาถูกไหม
ใช่ครับอันนี้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ไม่ได้อันนี้ต้องมีค่าใช้จ่ายแล้วจะกี่พันกี่พันท่านคุยกันก่อนก็แล้วกันนะเนี่ยไม่ว่ากันถูกไหมครับคุณหมอครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้พอตรวจเสร็จปุ๊บถ้าโอเคว่าไม่มีเชื้อก็กลับบ้านไปแต่ถ้าเกิดมีเชื้อขึ้นมาเดี๋ยวจะมีค่าใช้จ่ายตามมาอีกไหมคุณหมอฮะ
ใช่ครับถ้ามีเชื้อก็ต้อง แอดมิดในโรงพยาบาลนะครับนะครับ
ครับครับ
ก็เข้าสู่กระบวนการรักษาพยาบาลนะครับก็
ครับ
ได้รับการรักษาตามมาตรฐานนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นไปตามที่กำหนดก็ไม่ต้อง ชำระค่าใช้จ่ายเลยครับก็โรงพยาบาลก็จะไปเรียกเก็บกับสปสช.นะครับ
ครับ
ครับ
ครับซึ่งในระหว่างการรักษาพยาบาลถ้ากรณีที่ผู้ป่วยเนี่ยเกิดอาการไม่ทุเลาแล้วก็มีอาการหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่องการส่งต่อเรื่องอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็นดุลพินิจของแพทย์อันนี้ก็ต้องไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันถูกไหมครับคุณหมอ
ไม่มีครับก็ถือว่าอยู่ในเรื่องของการรักษาครับครับยกเว้นแต่อันนี้ยกเว้นนะครับยกเว้นแต่ว่าเช่นสมมุติว่า
ไม่มี ครับ ยกเว้น
เกิดมาที่โรงพยาบาลกอไก่ละโรงพยาบาลกอไก่จัดห้องให้ละ
ครับ
สมมุติว่าห้องหนึ่งพักสองท่านอย่างนี้นะครับนะครับ
ครับ
แล้วเราบอกว่าเราอยากนอนคนเดียวพัก
คนเดียว
เพื่อความเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยเราก็ต้องแจ้งนะครับเพราะว่าตรงนี้จะมีค่าใช้จ่ายส่วนเกินนะครับก็อาจจะต้อง
อ๋ อ
แต่โดยรวมเนี่ยโรงพยาบาลก็จะจัด
ครับ
ให้ท่านทราบอยู่แล้วว่าท่านได้รับการรักษาพยาบาลโดยไม่คิดเป็นค่าครับ ยกเว้นแต่ท่านขอออปชั่นที่มากกว่าปกตินะครับครับครับ
เอาว่าเดี๋ยว ครับ อ๋อก็คือโรงพยาบาลเขาจะแจ้งท่านก่อนว่าถ้าเกิดท่านต้องการอะไรมากกว่าที่เขาจัดไว้ให้เนี่ยท่านก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรก็พูดตามตรง
ถูกครับถูกครับถูกครับ
ใช่ไหมฮะ อันนี้จะได้เข้าใจตรงกันว่าไม่ได้แปลว่าเราจะบังคับให้ท่านทุกคนต้องเท่าเทียมกันหมดไม่ถึงขนาดนั้นอยู่ที่ว่าถ้าท่านพร้อมจะจ่ายท่านก็จ่ายไป
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ครับครับ
ครับซึ่งเคสแบบนี้เนี่ยคุณหมอกรณีค่าใช้จ่ายส่วนเกินเขาสามารถเบิกประกันได้ไหมครับถ้าเขามีประกันอยู่
โดยรวมเนี่ยถ้ามีประกันเนี่ยเราจะให้เบิกประกันก่อนนะครับครับ
หรือว่าต้องคุยกัน อ๋อครับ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 
เหมือนอย่างหลักการที่บอกเมื่อกี้แล้วว่าถ้ามีประกันเนี่ยให้เบิกประกันก่อนตรงนี้ก็เพื่อจะเป็นการลดภาระ
แต่ถ้าไม่มีก็เรื่องหนึ่ง
ของประเทศนะครับก็ให้เบิกประกันก่อนแต่ถ้าสมมุติว่าวงเงินประกันไม่พอ
ครับ
ส่วนเกินเนี่ยก็มาดูว่ามันเกินรายการที่เบิกจากสปสช.หรือยังนะครับ
ครับ
ถ้าไม่เกินก็เบิกต่อได้จากสปสช.ครับครับ
อ๋อครับครับ ครับอันนี้คือมันเขาเรียกว่าอะไรนะครับไม่ต้องเป็นกังวลผมใช้คำนี้ได้ไหมครับคุณหมอ
ครับครับครับ ผมคิดว่า
อ๋อครับ
ในเบสิกพื้นฐานเนี่ย ก็ได้จัดให้กับ เพียงพอสำหรับประชาชน ที่เข้าไปรับบริการได้รับบริการตามมาตรฐานนะครับและสะดวกสบายพอสมควรครับครับ
ครับ ครับ ครับก็แล้วแต่นะฮะเอาเป็นว่าโดยสรุปเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไปคิดมากว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายอย่างนู้นอย่างนี้เหมือนสภาวะปกติไม่ใช่แล้วเพราะนี้เป็นภาวะฉุกเฉิน
ใช่ครับใช่ครับครับ
นะครับแล้วที่ร้องเรียนมาเนี่ยคุณหมอมันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่อาจจะต้องมาคุยกันอีกสักรอบสองรอบเนี่ยมีไหมครับคุณหมอ
ที่ร้องเรียนมาเรา ตอนนี้เรียนว่าอย่างนี้ ก็พบประมาณ 3-4 กลุ่มนะครับกลุ่มที่1ก็คือเรื่องแลบเนี่ยครับนะครับ ก็จะเป็นประเด็นที่ตีความกันว่า อันนี้เข้ากลุ่มเสี่ยงไหมอันนี้เข้าไครทีเรียไหมอะไรเงี้ยนะครับบางท่านก็
ครับ
นะครับก็ ก็เป็นประเด็นที่ เรารับเรื่องมาแล้วก็เรามาดูข้อเท็จจริงนะครับ แล้วก็วินิจฉัยให้ก็พบว่ามีทั้งสองกลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งก็ไปโรงพยาบาลก็
ครับ ยังไงครับหมอ
ต้องคืนกันให้แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็ต้องเสียเงินจริงๆนะครับในข้อร้องเรียนนะครับอันนี้เรียนท่านนะครับครับ
ครับก็คืออาจจะเป็นความเข้าใจผิดกันแค่นั้นเองไม่ได้มีเรื่องถึงขนาดไปฟ้องร้องอะไรกันไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะ
ไม่นะครับก็เพียงแต่เขาก็อาจจะร้องมาให้เราตรวจสอบนะครับ
ครับ
กลุ่มที่สองเป็นเรื่องการรักษาพยาบาลก็พบพอสมควรเหมือนกันก็คือ
ครับ
อย่างที่ผมบอกว่า มีกลุ่มหนึ่งก็มีความต้องการสิทธิ์เพิ่มนะครับ
ครับ
ก็คิดว่ายังครอบคลุมอยู่อันเนี้ยก็เป็นประเด็นหนึ่งแล้วก็มีอาจจะมีสถานพยาบาลแห่งที่เรียกเก็บเงินมัดจำล่วงหน้านะครับ
อืม
ไอ้ตรงเนี้ยเราทำหนังสือไปถึงทุกสถานพยาบาลแล้วนะครับว่า
ครับ ครับ
ไม่ให้มีการเรียกเก็บเงินมัดจำล่วงหน้านะครับอันที่สองเนี่ย
อ๋อครับ
มีสถานพยาบาลบางแห่งที่ ปฏิบัติประจำเขาก็คือถ้าเราไปนอนโรงพยาบาลเอกชนเราเห็นว่าพอทุก 3-4 วันเขาจะมีการแจ้งอัตราค่ารักษานะครับ
ส่งบิลมาให้ใช่
ซึ่งตรงนี้ เราทำให้ผู้ป่วยเข้าใจว่าเขาต้องจ่ายเงินนะครับ เราก็เลยขอว่าเฉพาะโรคโควิดเนี่ยขอให้โรงพยาบาลทุกแห่งเนี่ย
ครับ
งดนะครับเรื่องนี้เพราะทำให้ผู้ป่วยเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าเขาต้องจ่ายเงินนะครับครับ
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่พบบ่อยๆนะครับ ครับ แต่ว่าหลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจ
ครับ ครับพูด
เราทำ video conference ร่วมกับสปสช.มาหลายครั้งแล้วนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้ก็คงจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับครับครับ
ครับคุณหมอเวลาที่เราพูดคุยกับภาคเอกชนในสภาวะการแบบนี้เนี่ยเราได้รับความร่วมมือดีไหมครับคุณหมอ
เรียนว่าได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับผมคิดว่าคือยังไงก็ตามประชาชนได้รับการดูแลแน่นอนนะครับนะ
ครับครับ
เราเน้นกันว่าให้ดูแลประชาชนก่อน ส่วนเรื่องค่ารักษาเนี่ยเดี๋ยวเรา
ครับ
ถ้าสถานพยาบาลติดใจก็ ให้เราช่วยตรวจสอบได้หรือถ้าประชาชน ติดใจก็ตรวจสอบได้แต่ประชาชนจะได้รับการดูแลนะครับตามมาตรฐานนะครับ
ครับ
ครับ
ครับผมถามเผื่อนิดนึงคุณหมอฮะเดี๋ยวเกิดว่าอนาคตข้างหน้าอาจจะ 2-3 เดือนอะไรจากนี้ไปเนี่ยถ้ามีวัคซีนตัวใหม่เข้ามาปุ๊บเรื่องการฉีดวัคซีนถ้าณวันนี้นี่ยังฟรีอยู่ใช่ไหมฮะไม่เสียค่าใช้จ่ายใช้คำนี้ดีกว่าณวันนี้ก่อน
ครับตอนนี้ การฉีดวัคซีนเนี่ยวัคซีน2ตัวที่ฉีดเป็นวัคซีนของรัฐที่สนับสนุนให้ฟรีนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่
ครับ
สถานพยาบาลเอกชนนะครับ ทั้งหมดเนี่ย ทางกรมสนับสนุนได้ ประชุมกันแล้วก็ยินดีที่จะมาช่วยกันฉีดวัคซีนนะครับตามโครงการของรัฐเนี่ยครับ2ตัวเนี่ยโดยไม่คิดมูลค่านะครับ
ครับ ครับ
ครับไม่คิดเงินกับประชาชนนะครับครับก็เป็นเรื่องนึงที่
ครับ
ทำให้เห็นว่าเขาทั้งการร่วมมือในการรักษาพยาบาลการรับผู้ป่วยเข้าแล้วก็รวมทั้งการฉีดวัคซีนก็ให้ความร่วมมืออย่างดีมากครับโดยเฉพาะในพื้นที่ กรุงเทพและปริมณฑลที่มีสถานพยาบาลเอกชนอยู่จำนวนมากครับ
ครับแต่ถ้าอนาคตเราสามารถให้ท่านเลือกได้ว่าท่านอยากฉีดวัคซีนที่ไหนอะไรยังไงซึ่งแปลว่ามันพ้นจากภาวะวิกฤตไปแล้วเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งไหมครับคุณหมอครับ
ใช่ครับใช่ครับตอนนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับครับ
เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ยังไงก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะเข้าใจกันตรงนี้ก่อนอันดับแรกจะได้สบายใจ คุณหมอมีจะฝากไหมฮะเชิญครับ
ครับ ก็ อย่างนี้นะครับก็ผมคิดว่า เรื่องของการดูแลผู้ป่วยโควิดเนี่ยก็ เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับก็ แต่ยังไงก็ตามนะครับหากประชาชนประสบปัญหาเรื่องการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ประสานข้อมูลเรานะครับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพมีสายด่วน1426นะครับ และก็สำนักงานหลักสปสช.ก็สายด่วน1330นะครับก็เรียนว่าในกฎหมายเนี่ยถ้า
ครับ
ผู้ป่วยโควิดเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินนะครับหากสถานพยาบาลไม่ดำเนินการ ดูแลผู้ป่วยก่อนนะครับ แล้วก็ปัดอะไรต่างๆเนี่ยก็ ตรงนี้ก็มีโทษตามกฎหมายนะครับเป็นโทษทั้งจำมีทั้งจำคุกและก็โทษปรับนะครับแต่เท่าที่ผ่านมาหลังจากที่ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องที่ได้รับการดูแลนะครับเพียงแต่ว่า
ครับ
บางทีการตีความเรื่องค่าใช้จ่ายมีประเด็นกัน เราก็เมื่อได้ชี้แจงข้อเท็จจริงก็มักจะ ส่วนที่เรียกเก็บโดยไม่มีสิทธิ์ในการเรียกเก็บโรงพยาบาลเอกชนก็คืนให้ทุกรายนะครับ
ครับ
แล้วก็พอส่วนไหนที่โรงพยาบาลเอกชนมีสิทธิ์พอเราชี้แจงให้ภาคประชาชนก็ยอมรับได้เท่าที่ดูผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็อยากฝากนะครับว่า ก็ยังไง ช่วงนี้รณรงค์เรื่องการฉีดวัคซีนนะครับ ก็เชิญชวนประชาชนไปร่วมกันนะครับรับการฉีดวัคซีนนะครับในสถานพยาบาลทุกแห่งนะครับ
ครับ ครับครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับกับนายแพทย์ธเรศ กรัษนัยรวิวงค์นะครับอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขนะครับในช่วงเล่าข่าวท่านผู้ฟังครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับนอกเหนือจากว่าท่านจะมี option ที่พิเศษออกไป อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งก็คุยกันก่อนนะครับกับทางโรงพยาบาลเอกชนเขา เอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงเล่าเลียงท่านผู้ฟังครับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของการเปิดโอกาสให้ผู้พิการเนี่ยนะครับสามารถที่จะยืมเครื่องมือ ICT ได้แต่ว่าจะยืมจากไหนอย่างไรมีกฎกติกาอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับ คุณกนิกา ยามาเจริญนะครับผู้อำนวยการกลุ่มขับเคลื่อนสังคมดิจิทัลเพื่อความเท่าเทียมสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับในช่วงเล่าเลียงครับ ส่วนคำถามวันนี้นะครับถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินครับได้เปิดโครงการสินเชื่อ SME มีที่มีเงินรอบใหม่นะครับเพื่อให้การดูแลธุรกิจท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 สามารถที่จะลงทะเบียนเพื่อยื่นขอสินเชื่อ ผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารนะครับคำถามคือเว็บไซต์ของธนาคารที่ว่านี่เป็นเว็บไซต์ชื่ออะไรส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ